นี่พี่น้องเอ้ยนี่
น้อง
นี่ขี้เถ้าเห็ดแซ่บเลยครับ
งามเลยพี่น้อง
สี่ห้าดอก อ่อนซ้อนได้ครับ
พี่น้อง พี่ติดจะว่าขุดขี้ดินออกค่ะแม่ไปพี่น้อง
สองดอกครับ
นี่เลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีตอน สวยๆเนี่ยนะครับสายๆจังหน่อย เที่ยงเกือบบ่ายนี่ครับพี่น้อง ก็มาเลาะให้คือกันแล้วครับช่องนายพัตลุยครับก็มาลุ้นน้ำกันเนาะครับเนาะมื้อนี้มาเขต ป่าสุรินทร์นะครับว่าสิมีเห็ดบ่ครับมื้อนี้มาลุ้นน้ำกันเนาะครับพี่น้อง แม่น้องไอพอเห็ดแล้วครับพี่น้อง กลับมาก็แม่น้องไอคือกันแล้วครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะ
พอเห็ดข้างทางเลยครับเห็ดไข่ครับพี่น้อง
เก็บเห็ดตามเคยแล้วพี่น้อง
เบิ่งจูงงามๆนี่ครับโอ้เห็ดดอกใหญ่กันนี่
เห็ดตะไคร้ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง
เบิ่งจูงงามๆพี่น้องเก็บดอกใหญ่
มาได้พี่น้อง
เกือบเท่า
มาได้พี่น้อง
เกือบเท่าพี่น้อง
อืม
ดอกเดียวพอปนเลยครับนี่
อืม
นี่ครับพอดอกนี้ก่อนครับนี่ พอดอกนั้นเลยครับนี่ สุดยอดเลยครับนี่ มันๆครับพี่น้องมันๆเป็นแปลนแห้งๆนะครับฝนบ่ตก ก็พอได้เก็บอยู่ครับพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ยนี่
น้อง
นี่ขี้เถ้าเห็ดแซ่บเลยครับ
งามเลยพี่น้อง เรียกกันเลยพี่น้อง แต่มื้อเช้าบ่ทันบ้านพี่น้อง อยู่ข้างทางเลยพี่น้องเฮ็ดออก กินเห็ดข้างทางเลยพี่น้องมื้อนี้
หาเห็ดข้างทางพี่น้อง อุ้ย มานี่หาเห็ดข้างทาง แม่ไอพอเห็ดอยู่นะครับเห็ดไข่ครับ
ไข่งามเลยพี่น้อง
เป็นหมูเลยครับนี่
เห็ดออกข้างทางพี่น้อง
เบิ่งตัวนี้
อ้ายดอกเดียว
การปลูกไว้ครับ งามๆเลยครับนี่เบิ่ง
เตี้ยพี่น้อง
จูงงามๆครับ อู้หูต้องพุ่น เต็มอยู่พี่น้อง สี่ห้าดอก อ่อนซ้อนได้ครับ
พี่น้อง พี่ติดจะว่าขุดขี้ดินออกค่ะแม่ไปพี่น้อง
สองดอกครับ
นี่เลยค่ะ
ตัวนี้สองดอกอยู่น้ำกันกำลังงามเลยกำลังแสบครับ
งามเลยพี่น้องกำลังงาม
เห็ดไข่ อีกสามสี่ดอกห้าดอกครับ
เรียงกันเลยพี่น้องเอ้ย
กำลังจูมด้วยกันครับ
ขาเห็ดพี่น้อง
ขายาวจุดโดดตัวนี้อยู่น้ำรถเลย
นี่ก็ออกนี่ก็ออกพี่น้อง
เสียงคนน้ำปลาขึ้นทรงสีมีอยู่
งามเลยพี่น้อง
เห็ดไข่ล้วนๆจ้ะ หมูนึงเลยครับนี่
ใหญ่เลยพี่น้อง
เห็ดไข่ล้วนๆเลยครับ
พี่น้อง
ออกขางโพ้นนะครับ
ว้าดมันขาเลยพี่น้อง ขาใหญ่ขายาวเลยค่ะ
ขาใหญ่ ไอ้ขี้เถ้าพี่น้องขี้เถ้าเห็ดแซ่บครับพี่น้อง
ขายาวพี่น้อง ออกทุกมุมทุกจ่อพี่น้องแต่ว่า ดินซุ่มๆนี่ออกเบิดแล้วค่ะ
ดอกนี้งามเลย จุ่มงามๆเลยพี่น้อง
เออสวยงามเลยพี่น้อง ค่ะจุ่มเห็ดไหมค่ะ
กำลังแสบครับ
โอ้ยมันๆเลยพี่น้องมัน
เครื่องตาลัน
มาหลอไปมันเลยพี่น้อง
เห็ดไข่เลยพี่น้อง จุ่มงามๆนี่ครับ นี่มันเห็ดไข่เห็ดขี้เถ้าครับ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่เห็ดขี้เถ้าครับ
งามเลยพี่น้อง
สุดยอดครับเห็ดแสบนี่ครับ กินได้ครับ หมูดอกเอาไปพัดเพชรก็แสบแกงก็แสบครับยำนี่หอมหวานครับ สมัยก่อนก็ย่างเตะทิมครับพี่น้องเห็ดขี้เถ้านี่
ออกจมปลวกเลยพี่น้อง ออกทั้งโพดเลยค่ะ
อืม นี่เลี่ยงกันปานทหารครับพี่น้อง เพิ่งดูครับนี่ จักดอกแล้วแม่
ค่ะพี่น้อง
ฝนบ่ตกหลายบ้างครับดินจนแห้งหมดแล้วครับ แดงสิบกว่ามือแล้วมั้งนี่ ประมาณสิบมือแล้วครับฝนบ่ตก เออ
ป๊าดมันแตกเลยพี่น้องดินแตกขึ้นเลย
ดันดินขึ้นมากครับ กอไม้ กอไม้ก็มีไหม
เสาก็มีคนมาเอาไปรอบนึงก็ได้พี่น้อง นี่พุดออกช่วงสายๆนะพี่น้อง
จูงงามๆพี่น้อง เก็บอย่างนี้ รุดแล้วไหมฮะ ขึ้นแม่นบ่แม่
สูงงามเลยพี่น้อง
นี่พี่น้องเบิ่ง จูงน้อยๆเต็มนี่ครับนี่ เอาแต่ดอกใหญ่ๆนี่นะครับ
ไข่โอ้ยพี่น้องอีหยังนี่ โอ้ เฮ็ดออกอันนี้ข้างบนกันพี่น้อง
ติดขี้ดินครับ
จู้มันตกไปก่อนพอ
ยังมาปกไว้ครับ อืมพี่น้องเอ้ยจูงงามๆนี่ครับ เบิ่งครับเบิ่งใกล้ๆ เกือบเน่าครับนี่ ว่าจูงอะไรครับ ดอกงามนี่ครับนี่ ปนเซลเลยครับนี่โอ้มันนี่มันเห็ดไข่ดีครับ งามไหม เห็ดไข่
อ้าตัวงามเลยพ่อ อ้าเขียวเหลืองๆเลย
กำลังเขียว ขึ้นน้ำต้นหอลี่
ไข่ก็เฮ็ดขี้เถ้าพี่น้องมื้อนี้ นี่งามพอ
จุ่มงามๆพี่น้อง
ชั่นกันเลยพี่น้องเดี๋ยวไข่ก็เฮ็ดขี้เถ้า
เกือบเต็มตาแล้ว โอ้สีเหยียบเห็ดตัวนี้ พี่น้อง
สั่นทะเลเลยพี่น้อง
มันมันครับมันมัน คุณแม่ดอกบานสองดอกเอาบน
บาง
คือบานแห้งเลยพี่น้อง บ่ทันเน่าดอก ก็เอาได้ คุณดอกหนึ่งพี่น้อง คุณดอกหนึ่งโอ้คือตัวละ เอาแม่เก็บดอกคุณได้พอเก็บดอก ฝนก็บ่ตกมาให้จ้าเทื่อพี่น้องเอ้ยแรงแห้งครับ นี่ ขี้เถ้าพี่น้อง
เท้าออกโพดเลยพี่น้อง
อืมพี่น้องตั้งตะเลยครับเห็ดขี้เถ้าครับ จุ่มงามๆเอ้ยดอกงามๆครับนี่บ่แม่นจุ่มแล้วครับรุ่นนี้ อืมงามเลยครับนี่ แต่กำลังดอกกำลังพอแกงนะครับ เออนี่เห็ดขี้เถ้าดอกงามๆครับ
งามพี่น้อง
สองดอกเลยครับนี่ นี่
ป๊าดดอกใหญ่แต่พอ โพนที่นั่นน่ะ
ข้างพูน
งามเลยพี่น้อง
นี่พี่น้องเอ้ยดอกงามๆเลยครับ ใส่กอไผ่นะครับ
อืมพี่น้อง เฮ็ดดีตาพี่น้อง
สามดอกโพ่นนี่ครับ
บานเลยพี่น้อง
เห็ดไข่เห็ดเทาไม่ได้เห็ดแซ่บเลยครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ยนี่เห็ดไข่ครับ
ย่างใกล้พี่น้อง พ่อน้องไอ้ย่างน้ำปูนพ่อ เฮ้ยขางามเลยพี่น้อง
ดินบ่เป็นแต่เกิดก็เกิดครับนี่ แห้งแล้งเกิดดีครับอู้นี่ แม่
ฮะ
ข้างหลังเลย ผมยางเลยมากเลยพอทั้งบุญเลยแล้วครับพี่น้องเก็บทั้งบุญก่อนครับ จูมครับไม่ได้จูม
หลายแต่พี่น้อง
เครื่องบินครับพี่น้องเครื่องบิน โอ้ บินจะเทิงหัวนี่เลยครับนี่ โอ้บินสูงอยู่นั่นแม่ สองดอกสามดอกสองดอก ทางกับหมานี่ดีครับพี่น้อง
ไปหาเห็ดดุดเลยพี่น้อง
ที่จะออก ที่จะออกก็ออกเลยครับเห็นนี่ เห็ดไข่ล้วนๆเลยครับนี่อู้ปุ่น
พี่น้อง
เจ้าคือสิบ่ใหญ่หรอกครับเพราะว่ามันค่อนข้างสิแห้งแล้งครับ พี่น้องเห็ดข้างทาง
งามพี่น้อง
เห็ดแดดหลายกับเป็นสวนอันนั้นเอาบน นั่น นั่น
โอ้ คักเลยพี่น้องเห็นดอกหนึ่งไปอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ฝนบ่ตาม เนาะ ถ้าถึงฝนสิดอกใหญ่อยู่ ถึงน้ำ
พี่น้องโดนแดดค่ะพี่น้อง
ถึงแดดจนสดหมดแล้วครับ หลังสิใหม่ครับ
จุ่มหนึ่งพอเท่าไหร่ งามเลย
จนถือเหยียบแล้วนี่
นี่ขนาดแม่เหยียบนั่นเลย
ไม่เหยียบแล้ว พี่น้อง
หาเห็ดมันไปมันมาเหยียบเห็ด
พุ่นมันสิฟออีกแล้วว่าดอกหนึ่ง
งามเลยพี่น้อง
อันน้ำกก ใหม่ ดอกบักใหญ่เลย <laughs> ห้อยเกียร์แต่ว่าแม่ไอ้บ่เห็นครับ
แม่ก็บ่เห็น
อืม
โอ
ต้องสาย้ตาบักย่างคักนะครับจังสิเหลือเห็นเห็น
ย เห็นดอกหนึ่งไปอีกดอกหนึ่งนะพี่น้อง
ต้นไม้ต้นหัวลิง
โอ้งามเลยพี่น้อง
ต้นหัวลิงจะแม่นเห็ดเกิดทุกอย่าง
นี่ค่ะ
ขายาวบ่ถือฝนถือฝนสิดอกใหญ่กว่านี้
โอ้ยมันๆพี่น้อง
อื้อ
อ่ะ
มีแต่ไข่
ตาพี่น้อง
พักหาโตแม่ อืมพี่น้อง
อืมเฮ็ดงามพี่น้อง
เท่า อืมเก็บเห็ดไข่วันนี้มาเก็บเห็ดขี้เถ้าอีกแล้วครับ
ดอกหนึ่งพอ เต้นครับพี่น้องเสาก็เข้า
ใส่แม่ ดอกบานนะนี่ บานจนแตกครับเพราะว่า ฝนบ่ตกแห้งแล้งน้ำครับ แดงดังอยู่ครับแตกก็แล้วครับ
เออพี่น้อง
พี่น้อง ออกเป็นหมู่เลยครับนี่
โอ้งามพี่น้อง ดอกจริงๆเลยพี่น้อง
มันๆครับ เห็ดขี้เถ้าครับ
เทางามๆเลยค่ะ นี่พ่อ
ใส่ดอกหนึ่งแม่ อู้ฝุ่นดอกหนึ่งงามๆครับพี่น้อง
นี่ค่ะ
สองดอก
น่าพูดออกจาก นี่นะพี่น้องเต้นเลยค่ะ
มันดันใบไม้ออกมาครับ เลี้ยงแถวกันปานทหารครับนี่ สุดยอดครับพี่น้องมันๆครับ
ดอก
โอ้
ห้า
จักดอกแล้วแม่ สองดอกครับพี่น้อง นี่หนึ่งดอกหนึ่ง
โอ้ งามเลยพี่น้อง
ดอกใหญ่ๆพี่น้อง
เด่นครับพี่น้อง เสาเขามาเก็บ เคลียร์มุนเบิดเลยค่ะ นี่ยังเหลือตาเขาเนี่ยพี่น้อง
เต็มตาแล้วพี่น้อง หลายโลอยู่ครับนี่มีแต่ดอกจุ่มๆนะครับ ไข่เห็ดเทา
ดอกมันบานเข้าไปเบิ่งแล้วล่ะพี่น้อง มันจะจุ่มเห็ดแล้วค่ะ
เบิ่งพี่น้องเอ้ยเห็ดไข่
โอ้พี่น้อง
พุ่นทั้งในแม่
งามแต่พี่น้องป้า
พุ่นจุ่มนึงนี่พุ่น
โอ้พี่สูงพี่น้องเอ้ย ปีนขึ้นคักแน่แต่พี่น้อง อืม ตัวนี้ไหมค่ะพี่น้อง อืม
เก็บถึงบ่แม่
พี่น้อง ไม่ปีนพี่น้องตรงใต้
ทายอย่างแน่พี่น้อง คือทั้งพ่น ทั้งก็เอิ้นเห็ดพ่น
งามพี่น้องเอ้ย
เกิดน้ำพ่นสมัยก่อน อ่อนซ้อนนะครับ สามดอก เกลือ
ดอก ขาวแวบๆพี่น้อง
เขาไข่อีกแล้วพี่น้องเขาไข่อีกแล้ว
งามเลยพี่น้อง ที่มันคงไปคนเพาะนี่เลย ที่ยังไง
ทั้งเห็ดเขาไข่ทั้งเห็ด ขี้เถ้าพี่น้องเกิดน้ำกันนี่แหละครับพ่นเดียวเนี่ย
เข้าก็ออกพี่น้อง ออกซ้อนกันเลยพี่น้อง ดอกบาน
แสดงว่าพ่นนี้ไม่ค่อยมี พ่นเขามา
พอดอกนึงค่ะ
โอ้คุณบานแล้วพี่น้องจนเทาแล้ว
งามเลยพี่น้อง ไปต้นเผาพี่น้องเอาได้อยู่ค่ะ
หอมห้อยๆเลยบ่นี่ดอกนี่
งามเลย
เหี้ยเต็มตาแท้ๆบ่นี่
หัวหัวค่ะ
เต็มตาอีหลีพี่น้อง โอ้ มันยังล่ะเขาชมพูนี่พี่น้อง
งามเลยพี่น้องเลยค่ะขาวค่ะ
นี่ครับ
อืม
คือสิไข่ยางไง
งามเลยพี่น้องเออติดกันไปใหม่
เต็มตาแล้วมัน นี่พี่น้องรอบบ่ายมื้อนี้ครับเบิ่งครับเห็ดเขาไข่เต็มกระตา เห็ดอิหยังก็แม่เห็ดขี้เถ้า
เท่าพี่น้องแต่จูมเลย
เห็ดละโงกก็ได้ดอกหนึงครับ ตรงนั้นมีที่เห็ดเขาไข่ครับ กิโลแล้วเห็ดเขาไข่ ที่จุ่มงามๆบานงามๆก็มีครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม
จะได้คลิปนี้ก็
น้องไอซ์พาตะลุย
ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อช่องน้อยพาตะลุยครับช่องน้อยๆนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับ ช่องน้องใหม่ครับพี่น้อง จะได้กระซ้ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ เห็ดเขาไข่ดอกงามๆครับ พี่น้องมาเบิ่งครับเนี่ย เปิดให้เบิ่งครับ
ขาข้างพี่น้องหูจ้าค่ะ
ทำดีกับบ่ยั่งครับนี่ โอ้มื้อนี้เห็ดเขาไข่หลายแต่ละครับพี่น้อง
ขายาว
เห็ดที่ทุกคนมัก
โอ้ตัวนี้ตากแดดแห้งมันเลยเหี่ยวหมด จุ่มหนึ่งเหรอ
โอ้โพนนี่จักดอกละสี่ห้าหกดอกแล้วครับโพนเดียวนี่ พี่น้องเห็ดไข่เหลือแต่ขา จักกือจักหยังกินนี่ครับเบิ่งแตกไปที่แสดงครับนี่ ขาเงาเลยครับนี่ อู้ ขาได้เงาแห้งเลยครับ
โอ้ยน่าเสียดายเลยอะ
แม่
โอ้
<laughs> เห็นพุ่นเห็นบ่มันขาบไปพุ่น
<laughs>
มันเลยเห็นเศษแล้วไม่มาเอาขา ขาอยู่ใส่เห็นแต่ดอก
เสียดายเลยพี่น้องเบิ่งแต่ขาเมียคือสิรุ่นดีแล้วเนาะพ่อ โอ
ดอกลุ้นหมดครับ แสดงว่าบางนี้ออกเห็ดเขาไข่ออกได้นี่
ก็ภัยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยนี่ เห็ดไข่ เกิดแต่กระตุนกับพี่นาลุงครับ
ง่วงค่ะพี่น้อง ตา
ใส่เสื้อฮอน
พี่พร
แตกพะยะอยู่ครับนี่ฮอนหลายแรงหลาย
แตกคือ
จนดำ
บ้านเขาก็ยังเกิดให้อยู่เนาะพี่น้อง
เกิดครับ ข้างทางเลยนะครับเบิ้งนี่ เกิดจะน้ำข้างทางครับมันนี่มัน เก็บเห็ดไข่ข้างทางครับบู๊นี่ยังไง
พ่อ
มันเกือบเน่าแล้ววัน
อ้าพี่น้อง
ทางหลัง
เลยค่ะ ดินขึ้นเลยพี่น้อง ว้าวขา
ขาสะใจ เบิ่งห้อยมันดันครับขาจนยะมืดครับ
เกือบเท่าแล้วพี่น้อง
ว้าเห็นยังอีกแล้ว เห็ด ขี้เถ้าพี่น้อง ว่ามันเห็ดไข่ว่าแม่นเห็ดขี้เถ้า
พี่น้องเอ้ยพี่เจ้า
ขี้เถ้า ดอกขาวๆ มีดอกหนึ่งนะพี่น้อง จูมครับ
เดียวค่ะ
ดอกงามๆครับพี่น้อง เก็บได้บ่แม่
เจ้าก็เห็ดไข่ออกนำกันพี่น้อง ค่ะ